ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงจะเห็นสีหน้าท่าทางของ ท่านนายกแพทองธารนะครับ สองสามวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ ดูสีหน้าเคร่งเครียดครับและล่าสุดก็มี คลิปออกมานะครับนะฮะที่ท่านนายกนั้นนะฮะ ดูแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์นะฮะไม่พอใจ นะฮะเรื่อง เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะฮะเนี่ยเรื่องดอกมึงดอกไม้เรื่องป้ายชื่อที่อยู่บนโต๊ะนะฮะ ซึ่งก็สะท้อนแล้วครับว่า เธอน่าจะควบคุมอารมณ์ตัวเอง ลำบากแล้วด้วยสถานการณ์ที่ถาโถมเข้ามาณ ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งด้านหนึ่งก็ต้องบอกแล้วครับนะฮะว่าการที่เธอมาอยู่ตรงนี้ได้นั้นเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ เรื่องที่ถูกคาดหมายหรือถูกคาดการเอาไว้ตั้งแต่ แรกนะครับท่านผู้ชมนะฮะแต่เป็นเพราะการเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะฮะที่เกิดขึ้นกับนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับเนี่ย เลยทำให้นะฮะจับพลัดจับผลูแพทองธารซึ่ง ยังไม่มีความพร้อมนะครับเนี่ยควรจะต้องมี วรยุทธ์นะฮะหรือประสบการณ์มากกว่านี้นะฮะต้องมายืนอยู่ตรงนี้ทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนะครับท่านผู้ชม นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลปฏิเสธไม่ได้ครับนะฮะเขาจะบอกว่าเป็นดีลแลกประเทศนะฮะเขาจะบอกว่าเป็น เรื่องของการนะฮะมี ผลประโยชน์นะฮะผลตอบแทนแลกเปลี่ยนอย่างที่ฝ่ายค้านเขาอภิปรายนะฮะแล้วปรากฏว่านะฮะเหมือนกับเงื้อดาบแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันจบสิ้นกระบวนความนะครับนะฮะ ตั้งท่าซะดีนะฮะแต่ว่าเวลาออกหมัดก็นะฮะยังไม่ตรงเป้าซะทีเดียวนะฮะทั้งหมดทั้งมวลปฏิเสธไม่ได้ครับนะฮะว่านะถ้านะฮะไม่เกิดการขยับขั้วเปลี่ยนนะฮะขั้วของการตั้งรัฐบาลนะฮะที่ทำให้คุณเศรษฐาเป็นนายกนะฮะก็นะวันนี้ก็คงไม่มีแล้วจริงๆก็คือนะครับการที่ เกิดเรื่องอื้อฉาวของชั้นสิบสี่นั้นนะฮะต้องไม่ลืมครับว่านะฮะผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยย้ำกันอีกทีนะฮะย้ำมาหลายรอบแล้ว ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนะฮะคือทั้งหมดมันกระทบมาเป็นลูกโซ่ละครับนะฮะณขณะนั้นเนี่ยอ่ะเข้าใจได้ครับนะฮะพี่เต๋อก็เข้าใจได้ท่านผู้ชมก็เข้าใจได้ใช่ไหมว่าคงไม่มีใครคาดคิดแล้วครับนะฮะว่าจะเกิดเหตุนะฮะเพศภัย อย่างระดับแผ่นดินไหวนะฮะ ขึ้นมาในอนาคตนะฮะไม่มีใครยังรู้ฟ้าดินได้ขนาดนั้นหรอกตอนนั้นนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ เราควรจะต้องนะฮะคิดได้นะด้วยสามัญสำนึกด้วย common sense ก็คือคนที่จะมาเป็นผู้นำนั้นนะครับนะฮะต้องมีความพร้อมที่จะรับมือกับทุกๆสถานการณ์ที่ประเทศต้องเผชิญนะครับท่านผู้ชมจริงๆก็ต้องบอกแล้วครับนะฮะ ว่านะฮะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับท่านผู้ชมนะเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งมัน recession ทั่วโลกเรื่องของภัยสงครามความกระทบกระทั่งนะครับกับเพื่อนบ้านเรื่องของการที่เราเป็นเบี้ยนะครับเนี่ยอยู่ใต้ตีนของมหาอำนาจสองชาติซึ่งกำลังจะนะฮะสับประยุทธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจหรือเรื่องทางการทหารก็ดีนะฮะคนที่มาอยู่ตรงนั้นเป็นผู้นำของประเทศเป็นผู้นำฝ่ายบริหารนั้นเนี่ย ต้องพร้อมจะรับมือกับสถานการณ์ตึงเครียดและสถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นภัยพิบัติที่กระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนทุกคนครับนะฮะซึ่งณขณะนี้ชัดเจนออกมาแล้วครับว่าคุณแพทองธารชินวัตรนั้นยังไม่มีความพร้อมที่ทำตรงนี้นะได้อย่างที่นะครับควรจะเป็นอย่างที่นายกรัฐมนตรีนะฮะในสถานะที่เป็นผู้นำฝ่ายบริหารนั้น พึงจะต้องทำให้ได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งนะฮะถ้าจบเรื่องเท่านี้ก็ก็เข้าใจได้ครับท่านผู้ชม นะฮะก็ต้องหาทางแก้ไขกันไปนะครับนะฮะแต่ปรากฏว่านะฮะเรื่องที่มันเป็นเรื่องแทรกซ้อนเข้ามานั่นคือนะฮะความพยายามที่จะเร่งรัดนะครับกฎหมาย Entertainment Complex หรือคาสิโนนะฮะ เข้าสู่นะครับ ที่ประชุมของรัฐสภาอย่างเร่งด่วนหลังจากที่นะฮะอ่ะก็ย้ำกันอีกทีนะครับหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะฮะผ่านครม.มาแบบนะฮะแบบรีบเร่งเร่งรัดผิดปกตินะฮะอ่ารีบนำเข้าลักหลับพรบคาสิโนเนี่ยนะฮะ จน พรรคร่วมก็ไม่มีเสียงค้านสักแอะนะฮะ แล้วหลังจากนั้นแค่วันเดียวก็เกิดเหตุการณ์นะครับภัยพิบัติระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ในรอบนะฮะเกือบร้อยปีที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนั้นถ้าไม่เกิดแผ่นดินไหวนะฮะข่าว ที่มันจะโด่งดังและข่าวที่ จะกลายเป็นข่าวพาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือข่าว การออกมาขยับขับเคลื่อนทัพของนะฮะคปท.กองทัพธรรมและสปปสครับท่านผู้ชมนะฮะและก็น่าสนใจครับมีอีกหนึ่งร้อยองค์กรนะฮะซึ่งนะครับพร้อมจะออกมานะครับต่อต้านนะฮะกฎหมายคาสิโนนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เขาให้เหตุผลว่านะครับนี่นะฮะเปิดกว้างให้มีคาสิโนนะฮะซุกอยู่ภายใต้นะครับ Entertainment Complex นะฮะ โดยรัฐบาลนั้นเนี่ยเปิดหลายที่หลายแห่งนะครับท่านผู้ชมนะฮะ แล้วก็เขายังบอกอีกครับว่านะฮะกฎหมายฉบับนี้นั้นตีเช็คเปล่าให้กับคณะกรรมการนโยบายและคณะรัฐมนตรีมีอำนาจมากมายนะครับเนี่ยในการดำเนินการบริหารจัดการต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะแถมเท่านั้นยังไม่พอครับมีการให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ลงทุนนะครับยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายหลายฉบับนะฮะเช่นพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพรบบริษัทมหาชนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนต่างชาตินะครับท่านผู้ชมละเลยความเป็นจริงของการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่นักการเมืองข้าราชการไทยนะครับ และก็ไม่ให้ความสำคัญกับความเห็นของภาคประชาชนนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าไม่นับหนึ่งร้อยองค์กรนะครับก็ต้อง ดูที่นะฮะคุณหมอวรงค์นั้นนะไปล่ารายชื่อมาได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายชื่อแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้นะครับรัฐบาลแพทองธารนั้นนะฮะคือทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเนี่ยนะฮะเป็นเสมือนไม้หลักปักขี้เลนครับเนี่ยความละหลวมทั้งปวงนะครับเนี่ยผลักความรับผิดชอบนะครับไปให้สภาผู้แทนราษฎรตัดสินใจเปิดโอกาสให้เกิดการต่อรองของตัวแทนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในระดับผลประโยชน์ของชั้นกรรมาธิการ นะฮะอ่าซึ่งนะครับเครือข่ายภาคประชาสังคมร้อยองค์กรนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับเช่นมูลนิธิรณรงค์หยุดการพนันเครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนันเครือมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมูลนิธิสุขภาพไทยนะครับมูลนิธิการพัฒนาเด็กมูลวิมูลนิธิวิชีววิถีนะครับเนี่ยเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนนะครับเครือข่ายพ่อแม่ผู้ปกครองในสถานศึกษานะครับแล้วก็อีกหลายที่หลายแห่งนะครับเครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่นะครับ South Youth Ranger นะฮะสวนนิเวศเกษตรศิลป์สุรินทร์นะฮะศูนย์การเรียนรู้ชุมชนคนหนุ่มสาวสกลนครเครือข่ายเฮาฮักบ้านเกิดนะครับเครือข่ายนักศึกษาเสริมสร้างสุขภาพอันนี้ยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนนะครับคือมากันทุกจังหวัดครับชลบุรีลำปางพัทลุงน่านสุรินทร์สระบุรีเลยนะฮะ อ่ะนี่เอาภาพให้ดูนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นว่ามากันพรึบนะไม่เห็นด้วยและต้องการที่จะแสดงเสียงคัดค้านกับพรบ Entertainment Complex ซึ่งวันนี้ครับเมื่อนะครับเหตุการณ์ความตื่นตระหนกของแผ่นดินไหวค่อยๆซาลงนะฮะก็นะครับเรื่องนี้ก็จะปรากฏชัดเจนขึ้นอย่างที่มันควรจะเกิดขึ้นเมื่อนะครับสัก สามสี่ วันที่ผ่านมาแล้วนะฮะวันนี้นะครับคปท.นะฮะกองทัพธรรมสปปสเคลื่อนทัพใหญ่ครับท่านผู้ชมนะฮะจนต้องปิดจราจรนะครับถนนพิษณุโลกเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์แยกสวนมิสกวันนะครับเนี่ยแล้วก็การชุมนุมนะครับบิ๊กเนมนะฮะท่านผู้ชมดูข่าวของ The Critic ไปแล้วก็นะครับนัดชุมนุมประชุมพูดคุยกันแล้วนะครับในแนวทางของการขยับยกระดับการต่อสู้นะครับเพื่อที่จะคัดค้านเรื่องพรบ Entertainment Complex แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะทั้งๆที่จริงๆนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะครับถ้าท่านนายกมีวุฒิภาวะมากกว่านี้นั้นเนี่ยควรจะต้องสั่งการนะครับให้ชะลอหรือให้ระงับเอาเรื่องของการช่วยเหลือเอาเรื่องของการนะฮะกู้ชีพนะฮะเรายังเชื่อว่านะครับเนี่ยถ้าปฏิบัติการอย่างเป็นระบบนะฮะให้ทันท่วงทีน่าจะยังเจอปาฏิหาริย์นะครับในตึกนะสตงที่ถล่มลงมานะครับเรื่องตรงนั้นยังไม่เสร็จนะครับผู้คนยังคงตื่นตระหนก นะฮะวันจันทร์นะฮะมี การวิ่งหนีออกมาจากอาคารราชการหลายแห่งนะครับเพราะกลัวว่าจะเกิดนะฮะแผ่นดินไหวซ้ำทั้งๆที่จริงๆเนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมคือคนยังแพนิคอยู่นะฮะแต่ปรากฏว่านะครับทางรัฐบาลนั้นนะไม่สนปี่ไม่สนขลุ่ยแล้วครับท่านผู้ชมจะเอาพรบ Entertainment Complex เข้า สภาให้ได้นะครับอ้างว่าจำเป็นต้องหาเงินนะฮะแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าจะเอาเข้านะครับสภาในวันที่เก้าเมษายนนั้นเนี่ยให้ทันกับการประชุมนะฮะสมัย การประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยนี้ซึ่งจะปิดในวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะตรงนี้แหละครับนะซึ่งมันจะเรียกว่าถล่มซ้ำนะฮะคือตึกถล่มทับนายกนั้นเนี่ยนะฮะในความหมายเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับนะฮะอันนี้ก็หนักหนาอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าพวกเดียวกันนะครับชง Entertainment Complex เข้าสภาทับถล่มนายกหนักหน่วงเข้าไปอีกครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งอ่ะนะครับเรื่องนี้เนี่ยไปดูกันที่นะครับเนี่ยข้อเขียนสั้นๆของนะฮะนายแพทย์ตุลนะฮะ สิทธิสมวงศ์นะครับเนี่ยคุณหมอตุลบอกแบบนี้ครับว่าตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะที่ถล่มลงมาราวกับไร้เสาเข็มไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่นี่คือสัญลักษณ์ที่แทนภาพของประเทศไทยได้อย่างเจ็บแสบและชัดเจน นะฮะประเทศที่พร้อมจะล่มสลายได้ทุกเมื่อเพราะโครงสร้างเน่าเฟะในทุกระดับ นะฮะไม่ใช่แค่ตัวตึกที่พังแต่ระบบทั้งระบบกำลังแตกร้าว ระบบอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีไม่ฟังเสียงของประชาชนครม.ทำงานด้วยผลประโยชน์มากกว่าวิสัยทัศน์ผู้แทนนะครับไม่เป็นตัวแทนของประชาชนวุฒิสภาแต่งตั้งมาเพื่อผลักดันอำนาจของคนกลุ่มเดียวนะฮะองค์กรอิสระปปชกกตกฤษฎีกาสตงนะครับที่ควรจะเป็นกลไกการตรวจสอบกลับกลายเป็นกลไกปกป้องผู้มีอำนาจ ส่วนข้าราชการทั่วประเทศกำลังติดกับดักระบบอุปถัมภ์คอร์รัปชันการเมืองแทรกแซงทั้งหมดนี้นะครับเปรียบเสมือนตึกของประเทศไทยที่กำลังอยู่ในสภาวะเสี่ยงและจะพังทลายไม่ต่างจากตึกสตงครับท่านผู้ชมนะฮะและถ้ายังมีการแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหนึ่งในไม่กี่สถาบันที่ยังรักษาความเป็นอิสระไว้ได้หรือนะครับเปิดคาสิโนซ้ำเติมระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยก็จะเข้าสู่จุดวิกฤตอย่างไม่มีวันหวนกลับนี่ไม่ใช่ดราม่าแต่นี่คือความจริงถ้าเรายังหลอกตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไรหรือยังพอไหว เราจะไม่มีวันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะฮะและก็แฮชแท็กว่า save ประเทศไทยก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปด้วยความห่วงใยนะฮะหมอตุลสิทธิสมวงศ์ครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นภาพตัวแทนนะครับให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมัน นะฮะตึกถล่มเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างตึกที่มันนะฮะรับน้ำหนักไม่ได้มันทรุดมันพังมันล่มสลายลงมานะครับเปรียบเปรยเหมือนที่คุณหมอตุลบอกแล้วครับนะประเทศไทยก็นะฮะอยู่ในสภาพอาการที่โครงสร้างของประเทศทั้งหมดเนี่ยอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้แล้วเหมือนกัน นะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะสรุปปิดท้ายนะครับเนี่ยทางบิ๊กเนมทางขาประจำทางคปท.ทางภาคประชาสังคมหนึ่งร้อยองค์กรนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายชื่อคัดค้านไม่เอาคาสิโนนะฮะออกมาขยับขับเคลื่อนแล้วนะครับนะฮะก็ต้องดูแล้วครับนะฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับผู้คนก็ยังคาดหวังผู้คนก็ยังเชื่อมั่นอยู่ครับอยู่ในตัวของนะฮะท่านองคมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเนี่ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับนะฮะในฐานะของผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับท่านผู้ชมนะผมเชื่อครับนะฮะว่าโดยจิตวิญญาณความรักแผ่นดินนะครับของลุงตู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะฮะไม่สามารถที่จะนั่งทนดูสภาพนะครับประเทศนะฮะถูกบริหารบ้านเมืองแบบโรงลิเกแบบนี้ต่อไปได้อีกแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะช่วยกันส่งเสียงนะครับช่วยกันวิงวอนขอร้องครับนะฮะในสถานะที่ท่านจะทำอะไรอย่างไรได้บ้างเนี่ยนะฮะเมื่อทุกภาคส่วนนะครับขยับแล้วนะครับไม่ให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยล่มสลายไปมากกว่านี้นะครับทางสายที่นะฮะเชื่อในเรื่องของนะครับเหนือธรรมชาติสายมูเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าพระแม่ธรณีเนี่ยออกมาเตือนแล้วนะ นะฮะ ออกมาบอกแล้วนะนะฮะ ออกมาส่งซิกส่งสัญญาณแล้วนะนะครับเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลครับนะฮะทัพใหญ่ บิ๊กเนมทัพใหญ่คปท.เคลื่อนแล้ว รอครับนะฮะ รอว่านะครับเนี่ยลุงตู่นะครับเนี่ยหรือนะครับเนี่ยผู้ที่เรียกตัวเองนะครับว่าเป็น ผู้ที่นะฮะ ชาติรักแผ่นดินซึ่งอาจารย์อานนท์เคยขนานนามเอาไว้นะครับเรียกตั้งชื่อเป็นสมญานามว่าคนห่วงใยชาติที่เป็นรัฐพันลึกตัวจริงนั้นเนี่ยนะ เมื่อไหร่นะครับเนี่ยท่านจะออกมานะครับขยับเรื่องนี้ก่อนที่ประเทศไทยมันจะล่มสลายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกับตึกสตงนั่นแหละครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI